ธนาคารออมสินออกสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ Reverse Mortgage ครับ ตัวนี้ฮะรับเงินกู้เนี่ยในงวดแรกเนี่ย 10% นะครับของวงเงินกู้ แล้วก็กู้ได้สูงสุดเนี่ยถึง 10 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้ที่วางแผนเกษียณอายุ หรือผู้ที่เกษียณอายุแล้วมีบ้านที่ปลอดแล้วนะครับปลอดเรื่องของตัว Finance ผ่อนเสร็จแล้วสามารถนำมาเข้าร่วมโครงการนี้ได้ครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่นะช่องที่จะนำความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งทุนใหม่ๆนะฮะ วันนี้นะครับผมนำข้อมูลนะฮะในส่วนของที่เป็นสินเชื่อสำหรับผู้สูงอายุนะครับหรือผู้ที่เตรียมตัวในการที่จะเกษียณอายุแล้วก็อยากได้มีเงินเขาเรียกเงินบำเหน็จเงินบำนาญนะครับโดยใช้บ้านนี่แหละนะครับเข้าร่วมโครงการนะครับโครงการนี้ครับเป็นโครงการดีๆนะจากทางธนาคารออมสินนะครับรายละเอียดเป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะสินเชื่อ ที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุนะ Reverse Mortgage ครับเปลี่ยนบ้านเป็นบำนาญครับด้วยสินเชื่อผู้อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุนะครับจุดเด่นนะจุดเด่นของโครงการนี้นะครับก็คือ บ้านเนี่ยนะครับด้วยสินเชื่อสำหรับผู้สูงอายุนะครับรับดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยฮะ 10% นะครับของงวดกู้นะงวดแรกเลยทีเดียวนะครับกู้ได้สูงสุด10ล้านบาทนะครับเงินเข้าบัญชีทุกเดือนนะสูงสุด25ปีนะนั่นหมายความว่าก็ค่อยๆทยอยกลับมาให้เรานะครับ มาดูในส่วนของที่เป็นรายละเอียดกันนะครับรายละเอียดของตัวสินเชื่อตัวนี้เป็นยังไงนะครับ รายละเอียดตัวสินเชื่อครับจำนวนเงินกู้นะครับกู้ได้สูงสุดนะอย่างที่แจ้งก็คือ10ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับกรณีที่เป็นที่ดินนะที่ดินพร้อมอาคารนะครับก็ตั้งอยู่ในนะส่วนของที่การจัดสรรนะตามพระราชบัญญัตินะเรื่องของการจัดสรรที่ดินนะครับให้กู้ได้ไม่เกิน70%นะครับของราคาประเมินนะแต่กรณีที่นะครับไม่ได้ตั้งอยู่ในโครงการจัดสรรนะครับตามพระราชบัญญัติในเรื่องของที่ดินนะครับมีเงื่อนไขต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองนะครับหรือเป็นองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษนะครับกรุงเทพแล้วก็เมืองพัทยานะครับเทศบาลนครนะเทศบาลเมืองนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลครับอันนี้ฮะก็ไม่เกิน70%นะครับของราคาประเมินนะครับอยู่นอกนะอยู่นอกเขตพื้นที่ต่อไปนี้ที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับในส่วนของข้อ 2.1 นะครับก็สามารถกู้ได้นะครับอยู่ที่60%นะของราคาประเมินนะครับกรณีที่เป็นที่ดินพร้อมอาคารนะครับกรณีที่เป็นส่วนของห้องชุดนะครับก็กู้ได้นะฮะไม่เกิน60%นะของราคาประเมินนะครับ ทั้งนี้ครับจำนวนเงินกู้นะก็รวมถึงในส่วนที่เป็น ดอกเบี้ยด้วยนะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นนะครับเช่นนะในส่วนของที่เป็นค่าประกันอัคคีภัยนะครับค่าจำนองนะแล้วก็ในส่วนค่าใช้จ่ายส่วนกลางด้วยนะครับระยะเวลาในการที่จะชำระเงินกู้นะครับกรณีที่ไม่มีผู้กู้ร่วมนะครับก็กู้ได้สูงสุดนะ25 ปีเลยทีเดียวนะครับโดยระยะเวลาในการจ่ายนะครับกู้นะครับก็เท่ากับ 80นะ80นะครับ85 ปีนะครับด้วยอายุของผู้กู้นะครับก็คือ 85 ลบของอายุของผู้กู้นะครับกรณีที่มีการกู้ร่วมนะครับก็กู้ได้สูงสุด 25 ปีนะครับ โดยระยะในการกู้เนี่ยก็เท่ากับ85นะครับลบกับอายุของผู้ที่อายุน้อยที่สุดนะครับเพียงคนเดียวนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะก็ 85 ลบกับอายุผู้ที่น้อยที่สุดนะครับยกเว้นนะครับกรณีที่ผู้กู้ร่วมนะอายุต่ำกว่า 60 ปีนะครับระยะเวลาการกู้ก็จะเท่ากับ 25 ปีเท่านั้นนะครับวิธีการนะครับวิธีการในการจ่ายเงินกู้นะครับก็คือจ่ายกู้นะครับงวด รายเดือนนะครับหรือลักษณะของที่จ่ายงวดแรกนะครับ 10% ของเงินกู้นะครับทั้งนี้ครับผู้กู้นะสามารถขอเบิกเงินนะเพื่อใช้จ่ายต่างๆนะครับได้นะครับตาม นิติกรรมสัญญานะครับเช่นค่าจดจำนองนะค่า ประกันอัคคีภัยนะครับโดยค่าใช้จ่ายงวดแรกนะจะเท่ากับ 10% ของวงเงินกู้นะครับในส่วนของที่เป็นกรณีนะกรณีธนาคารนะครับเรื่องของตัว จ่ายเงินคืนนะครับรวมดอกเบี้ยนะฮะ ครบวงเงินครับผู้กู้นะตามสัญญาแล้วผู้กู้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ธนาคารจะหยุดจ่ายเงินกู้นะครับแล้วก็คิดดอกเบี้ยของผู้กู้นะครับไปจนกว่าธนาคารจะได้รับชำระในส่วนของที่เป็นการปิดบัญชีนะครับกรณีครับที่มีความประสงค์นะขอกู้เพิ่มเติมนะก็ให้ประเมินราคาใหม่นะครับไม่นำหลักเกณฑ์เงื่อนไขในส่วนที่เป็นกู้สูงสุดต่อรายนะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้ขอกู้ครับเป็นบุคคลธรรมดาครับมีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปครับแต่ไม่เกิน 60 ปีนะครับและต้องไม่เป็นผู้ไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถนะครับ2ครับกรณีไม่มีคู่สมรสครับผู้กู้ต้องมีกรรมสิทธิ์ในหลักทรัพย์นะแต่เพียงผู้เดียวครับและไม่มีกรณีกู้ร่วมกับผู้อื่นนะครับ3ครับกรณีที่เป็นคู่สมรสอยู่นะครับกรรมสิทธิ์ในหลักประกันนะครับจะต้องเป็นของผู้กู้และก็คู่สมรสเท่านั้นครับโดยไม่มีหลักเกณฑ์เงื่อนไขเพิ่มเติมดังนี้นะครับเช่นคู่สมรสต้องเข้ามากู้ร่วมด้วยนะครับและไม่มีกรณีกู้ร่วมกับผู้อื่นนะครับ คู่สมรสครับต้องมีคุณสมบัติเช่นเดียวกับผู้กู้นะครับยกเว้นเรื่องของตัวอายุนะครับตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไปนะฮะแต่ไม่เกิน 80 นะครับ ต้องสามารถรับภาระค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนของค่าธรรมเนียมนะแล้วก็ในส่วนของขอสินเชื่อให้กับธนาคารได้ด้วยนะครับสำหรับหลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับหนึ่งก็คือในส่วนของเป็นที่ดินอาคารนะครับหรือห้องชุดที่ปลอดนะปลอดภาระหนี้เพียงแห่งเดียวนะครับโดยเป็นผู้ที่อาศัยหลักของผู้กู้หรือคู่สมรสนะครับและต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านตลอดอายุสัญญาด้วยนะครับกรณีที่เป็นห้องชุดครับต้องเป็นห้องชุดอาคารนะตามพระราชบัญญัติของอาคารชุดนะครับราคาประเมินไม่ต่ำกว่า 1.5 ล้านบาทนะครับ ต้องเป็นทำเลนะที่มีศักยภาพนะครับมีสภาพคล่องสูงนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนนะที่มีความเจริญนะครับมีสาธารณูปโภคนะครับเพียบพร้อมนะครับมีทางเข้าออกของรถยนต์ด้วยนะครับทั้งนี้ครับหลักประกันครับต้องไม่เป็นที่อยู่อาศัยที่ตั้งบนที่ดิน ที่เป็นสวนที่ไร่นานะครับ สามารถยื่นกู้ได้ที่ธนาคารนะออมสินทุกสาขานะครับที่ตั้งอยู่นะ นี่ก็คือในส่วนของที่เป็นตัวสินเชื่อนะครับสินเชื่อของตัว Reverse Mortgage นะครับ สำหรับท่านนะครับที่เป็นเข้าสู่วัยนะของผู้สูงอายุนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการที่จะ นำเงินนะครับมาใช้จ่ายนะครับแต่ขณะเดียวกันนะเราเองก็ต้องมีศักยภาพในการที่จะคืนเขาด้วยนะครับถ้าท่านสนใจนะในการที่จะขอกู้ในส่วนของออมสินนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับหรือในส่วนของสถาบันการเงินอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยเช่นกันท่านก็สามารถลองไปติดต่อดูนะครับว่า ข้อมูลของแต่ละแบงก์เนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับแล้วท่านอาจจะบางแห่งนะท่านสามารถที่จะลงทะเบียนเบื้องต้นนะผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับแต่บางแห่งท่านอาจต้องโทรไปก่อนนะครับโทรไปพูดคุยนะครับว่าในส่วนของหลักเกณฑ์หลักการเขาเป็นยังไงนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับถ้าท่านนะสนใจกู้นะก็ลองติดต่อไปดูนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะช่องเถ้าแก่ใหม่นะครับท่านจะได้เข้าถึงในส่วนของแหล่งเงินทุนนะแหล่งสินทรัพย์ต่างๆนะครับรวมถึงครับโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะติดตามข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนข่าวสารธุรกิจเศรษฐกิจแล้วก็เทคโนโลยีครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับขอให้กู้ผ่านนะครับ